สวนที่กองปราบปราม ในกรณีที่ปปชชี้มูล ว่าไม่มีมูลทุจริตในกรณีของคุณบุญส่งคุณบุปผาที่อนุญาตให้บุตรชายไปเรียนต่อต่างประเทศและเบิกเงินของสำนักงานศาลรัฐธรรมนูญไปเป็นระยะเวลาประมาณหนึ่งปีหกเดือน สภายุติธรรมได้มองเห็นว่าเป็นการชี้มูลที่คลาดเคลื่อนไปจากคำว่าทุจริต เพราะว่าคำว่าทุจริตคือแสวงหาประโยชน์โดยมิชอบด้วยกฎหมายเพื่อตนเองและผู้อื่น การที่ปปชซึ่งได้รับ การโปรดเกล้าจากพระปรมาภิไธยของพระมหากษัตริย์ กระทำการ ชี้มูลโดยที่คลาดเคลื่อนต่อกฎหมายเช่นนี้
การปราบปรามการทุจริตแห่งชาติหรือปปชเนี่ยค่ะ เป็นตัวอย่างที่ดีกับประชาชนนะในการตรวจสอบเรื่องการทุจริตไม่ว่าจะเป็นของรัฐบาลหรือหน่วยงานต่างๆนะคะเกี่ยวที่เกี่ยวกับทางราชการนะคะก็สมควรที่จะเป็นตัวอย่างที่ดีกับประชาชนไม่มีการ เอ่อเรียกว่าตีความนะคะกฎหมายเนี่ยสองมาตรฐานอยากให้ตีความเป็นมาตรฐานเดียวกันคนไหนผิดก็ว่ากันไป
เป็นแจ้งความเลย อ่าแจ้งความเลย
เป็นปปชสิบคน
สิบคนเลยมันมันเป็นเคสแรกเหมือนกัน
รวมคุณกล้านรงค์